สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้สำหรับวันนี้วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มเมฆฝนก็จะเป็นอีกคืนหนึ่งนะครับที่หลายพื้นที่ฝนจ่อถล่มหนักนะครับ ถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนตอนนี้นะครับจะเห็นว่าแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับตากแม่ฮ่องสอนมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับเช่นเดียวกับในโซนภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับตรงโซนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับฝนถล่มหนักในช่วงหัวค่ำนี้นะครับกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีรวมทั้งพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีนะครับ สุพรรณบุรีมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของจังหวัดนครปฐมนะครับจังหวัดนครปฐมจังหวัด กาญจนบุรีบางส่วนนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเช่นเดียวกับในโซนภาคอีสานนี่ก็จะเป็นอีสานตอนล่างนะครับแถวสุรินทร์นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับในส่วนของภาคตะวันออกก็มีแถวระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ชลบุรีนะครับรวมทั้งนครนายกนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมในส่วนของภาคใต้นะครับแถวระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับสงขลานะครับมีกลุ่มเมฆฝน ปกคลุมเช่นเดียวกับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็ในส่วนของยะลานะครับมีกลุ่มเมฆฝนนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนถล่มหนักนะครับเดี๋ยวไปเช็คในส่วนของเรดาร์จะเห็นนะครับว่านี่นะครับมีกลุ่มฝนกระจายตัวในโซนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ที่สำคัญภาคใต้นะครับภาคเหนือตอนนี้แถวชัยปราการเชียงใหม่นะครับเชียงดาวเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็แถวแม่เสรียงแถวอมก๋อยนะครับแถวท่าสองยางแถวแม่สอดจังหวัดตากนะครับอุ้มผางตากมีกลุ่มเมฆกลุ่มฝนปกคลุมนะครับในส่วนของน่านนะครับแถวน่านแถว เวียงสานะครับมีกลุ่มเมฆฝนแถวล้องกวางนะครับแถวปัวนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเอ่อมีกลุ่มฝนปกคลุมในช่วงหัวค่ำนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นฝนที่มาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเพชรบูรณ์มีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับนางรองสุรินทร์มีกลุ่มฝนแล้วก็ที่สำคัญชุดใหญ่ตรงนี้นะครับโซนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับฝนกำลังจ่อเข้าถล่มหนักนะครับ ฉะเชิงเทรา นครนายกกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีนะครับสมุทรสาครนะครับเตรียมรับฝนนะครับแล้วก็แถวราชบุรีนะครับจอมบึงสวนผึ้งโพธารามมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับในโซนแถวเพชรบุรีบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนครับ ทางด้านตะวันออกก็มีกลุ่มฝนอยู่แถวชลบุรีนะครับจันทบุรีระยองนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ก็รับมือฝนชุดใหญ่นะครับโดยเฉพาะโซนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ เช่นเดียวกับในโซนภาคใต้นะครับแถวระนองนะครับพังงานะครับกระบี่ภูเก็ต ตรังนะครับมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็แถวสงขลาแล้วก็ยะลานราธิวาสบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้ขออภัยนะไม่ใช่บ่ายถึงค่ำในช่วงหัวค่ำนี้นะครับแล้วก็ค่ำคืนนี้ก็น่าจะต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลจากเรดาร์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะท่านผู้ชมถ้าดูจากเรดาร์ตรงนี้จะเห็นนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่แม่อาวเชียงใหม่นะครับอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ชัยปราการเชียงใหม่นะครับฝางเชียงใหม่อำเภอแม่อายเชียงใหม่นะครับอำเภอเมืองเชียงรายฝนถล่มหนักอำเภอแม่สรวยเชียงรายอำเภอเวียงชัยเชียงรายอำเภอพญาเมงรายเชียงรายนะครับฝนถล่มหนักอำเภอปงพะเยาฝนหนักนะครับ อำเภอสองแควน่านฝนหนักอำเภอท่าวังผาน่านฝนหนักนะครับเชียงกลางน่านฝนหนักแล้วก็ปัวน่านมีฝนถล่มหนักอำเภอเมืองน่านฝนหนักนะครับบ้านหลวงน่านมีฝนหนักเวียงสาน่านนะครับฝนตกหนักแม่จริมน่านอำเภอบ่อเกลือน่านนะครับฝนถล่มหนักฟากท่าอุตรดิตถ์ฝนหนักนะครับเช่นเดียวกับทองแสนขันอุตรดิตถ์อำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับอำเภอเมืองตากจังหวัดตากฝนหนักนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากฝนถล่มหนักพบพระจังหวัดตากมีฝนนะครับวังเจ้าตากนะครับ อำเภออมก๋อยเชียงใหม่ฝนหนักนะครับอำเภอท่าสองยางนะครับจังหวัดตากแม่ระมาดตากมีฝนนะครับสามเงาตากมีฝนแล้วก็แม่สอดตาก แม่ระมาดตากนะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่มีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับเสมิงเชียงใหม่นะครับแล้วก็ปลายแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับเวียงแหเชียงใหม่บางส่วนเชียงดาวเชียงใหม่นะครับโซนนี้แม่อายเชียงใหม่บางส่วนนะครับเช่นเดียวกับฝางเชียงใหม่บางส่วนนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่พญาเมงรายเชียงใหม่เชียงรายฝนถล่มหนักฟากท่าอุตรดิตถ์มีฝนนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะแช่แล้วก็เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกมาตะวันออกอย่างช้าๆนะครับแล้วก็คืนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไปดูโซนภาคเหนือตอนล่างนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่โซนนาน้อยน่านครับ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านอำเภอแม่จริมน่านนะครับอำเภอฟากท่าอุตรดิตถ์อำเภอทองแสนขันอุตรดิตถ์ชาติการพิษณุโลกนครไทยพิษณุโลกนะครับเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับอำเภอแม่สอดตากอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตากอำเภอตากฟ้านะครับนครสวรรค์อำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์บางระจันสิงห์บุรีนะครับค่ายบางระจันนะครับสิงห์บุรีอำเภอทับคล้อพิจิตรอำเภอตะพานหินพิจิตรนะครับวังทองพิษณุโลกอำเภอทองแสนขันอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ยังคงตกหนักในส่วนของโซนภาค เหนือตอนล่างไปดูโซนอีสานนะครับท่านผู้ชมโซนอีสานก็เริ่มที่จะมีฝนนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนล่างมีกลุ่มฝนหนักอยู่ที่ศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับอำเภอเขวา เขวาศรีนครินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับอำเภอกระสังบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับอำเภอลำปลายมาศอำเภอชำนิบุรีรัมย์อำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับอำเภอคอนบุรีโคราชอำเภอห้วยแถลงนครราชสีมาอำเภอคูเมืองบุรีรัมย์มีฝนนะครับอำเภอเสนางนิคมอำนาจเจริญอำเภอเลิงนกทายโสธรบางส่วนนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับหล่มสักเพชรบูรณ์อำเภอนาแห้วเลยบางส่วนมีฝนนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคอีสานนะครับบ้านเหลื่อมนครราชสีมาบางส่วนแล้วก็เมืองชัยภูมิบางส่วนมีกลุ่มฝนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์บางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะท่านผู้ชม ทิศทางกลุ่มฝนที่อยู่โซนอีสานนะครับแถวขอนแก่นนะครับ ก็นี่นะครับก็กระจายตัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็รับมือในส่วนฝนนะครับ ไปดูเรดาร์สกลนครนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ ตาลสุ่มอุบลราชธานีรวมทั้งเสนางนิคมอำนาจเจริญนะครับสกลนครเมืองสกลนครมีฝนปล่อยๆบางส่วนนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับ ไปดูกลุ่มฝนภาคกลางนะครับเรดาร์ที่จังหวัดชัยนาทนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับอำเภอสังขบุรี อำเภอทองผาภูมิบางส่วนนะครับ อำเภอด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีบางส่วนท่าม่วงกาญจนบุรีบางส่วนจอมบึงราชบุรีนะครับ อำเภอเขาย้อยเพชรบุรี อำเภอสามโคกปทุมธานีอำเภอบางปะอินพระนครศรีอยุธยาคลองหลวงปทุมธานีลำลูกกาปทุมธานีนะครับมีกลุ่มฝนสายไหมกรุงเทพมหานครมีกลุ่มฝนนะครับ ลำลูกกาสายไหมหนองจอกกรุงเทพมีฝนองครักษ์นครนายกมีกลุ่มฝนบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรามีฝนนะครับบึงกลุ่มกรุงเทพมีฝนบางเขนมีฝนนะครับ ก็ดอนเมืองมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีฝนอำเภอราราชสารฉะเชิงเทรามีกลุ่มฝนนะครับอำเภอพนมสารคามมีกลุ่มฝนสนามชัยเขตมีกลุ่มฝนนะครับจอมบึงราชบุรีเขาย้อยเพชรบุรีอำเภอบางไทรนะครับมีกลุ่มฝนเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะท่านผู้ชมดูทิศทางกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกมาตะวันออกนะครับก็ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงค่ำคืนนี้น่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับเป็นกลุ่มฝนที่เจาะถล่มเข้ามาในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีกลุ่มฝนเข้ามาเติมเรื่อยๆ ไปดูในส่วนของเรดาร์สมุทรสงครามนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับคลองหลวงปทุมธานีคลองสามวากทมหนองจอกกรุงเทพลาดกระบังกทมเมืองฉะเชิงเทราอำเภอบางคล้าฉะเชิงเทราแปลงยาวฉะเชิงเทราสนามชัยฉะเชิงเทรานะครับพนมสารคามฉะเชิงเทราอำเภอเมืองชลบุรีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับจอมบึงราชบุรีมะขามเตี้ยกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ อำเภอเขาย้อยเพชรบุรีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอทองผาภูมินะครับมีกลุ่มฝนนี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับ เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกมาตะวันตกแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ไปดูในโซนของทางด้านภาคใต้นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่พะโต๊ะชุมพรอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีกะเปอระนองสุขสำราญระนองนะครับคุระบุรีพังงาอำเภอพนมสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองพังงาอำเภอกระปงพังงานะครับทับปุดพังงาอำเภอเมืองนะครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นเมืองระนองอำเภอเมืองระนองนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องนะครับในโซนภาคใต้และอุ่นระนองมีฝนนะครับ อำเภอพะโต๊ะชุมพรบางส่วนมีฝนนะครับอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีบางส่วนมีฝนกะเปอระนองบางส่วนมีฝนนะครับ แล้วก็โซนนี้ทับปุดพังงาอำเภอเมืองพังงาอำเภอกระปงพังงานะครับอำเภอพนมสุราษฎร์ธานี ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้เคลื่อนที่จากตะวันออกไปตะวันตกแล้วก็อาจจะเข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วงดึกๆค่ำคืนนี้นะครับ ไปดูทางด้านโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับมีกลุ่มฝนอยู่นี่นะครับ อยู่ที่อำเภออ่าวลึกกระบี่นะครับอำเภอปลายพญากระบี่อำเภอชัยบุรีสุราษฎร์ธานีเขาพนมกระบี่มีฝนเหนือคลองกระบี่เมืองกระบี่นะครับอำเภอเกาะลันตากระบี่ เกาะลันตานะครับแล้วก็อำเภอคลองท่อมกระบี่อำเภอห้วยยอดตรังมีฝนนะป่าพยอมพัทลุงมีกลุ่มฝน อำเภอควนขนุนมีฝนนะครับกงหลาพัทลุงมีฝนปากพยูนพัทลุงมีฝนนะครับคลองหอยโขลงสงขลามีฝนสะเดาสงขลามีกลุ่มฝนนะครับ เช่นเดียวกับเมืองสตูลมีฝนแล้วก็อำเภอศรีสาครนราธิวาสมีฝนนะครับอำเภอจะแนะนราธิวาสมีฝนสุขิรินมีฝนนะครับเบตงยะลามีกลุ่มฝนนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับภาพรวมในช่วงวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโซนภาคใต้นะครับนี่นะครับดูทิศทางของกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับดูเรดาร์ในส่วนของเรดาร์ภูเก็ตนะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากในโซนทางด้านภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างแล้วก็น่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทั่วประเทศนะครับมีฝนตกหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโซนภาคเหนือกับภาคกลางวันนี้ฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าดูจากเรดาร์ในส่วนของ ข้อมูลตรงนี้นะครับจะเห็นนะว่ามีกลุ่มฝนกระจายตัวในหลายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็แถวภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกรวมทั้งในส่วนของภาคใต้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ